โอเคนะผมก็อยู่กับผมโดราเอซิกนะครับหรือ SixbabyBoy นะครับนี่ครับมีกระเป๋าสี่มิตินะครับตรงช่องข้างหน้านะครับวันนี้ก็พี่ก็ไม่ได้ลงคลิปนานแล้วนะครับผมพี่ก็จะมาเล่นใน Unreal Boxing นะผมคือแบบ คือพี่ไม่ว่างจริงนะแบบพี่ติดงานติดธุระนะครับมากมายนะครับไอ้เหี้ยโล้นพ่องตายสัตว์นะครับวันนี้พี่ก็จะไม่มาด่าคนอื่นนะพี่จะเป็นคนดีนะเปล่าน้องพี่ขอโทษน้องพี่อยากเล่นพี่ก็จะมาเป็นคนดีนะพี่จะไม่ด่าใครนะครับจะมาดูไอ้พวกเรื้อนนี่ด่ากันนะผมว่ามีใครด่าแบบยังไงบ้างนะผมก่อนอื่นเลยนะครับพี่จะเดินมาหาอีดอกนี่ก็ชนเลยนะคุยรถแม่มึงอะ ไอ้เหี้ยตัวเล็กอีกตัวเนี่ยกูเตะกิ้งเป็นลูกขนุนเลยเหี้ย
ว่าแต่แขนหลุดไม่เป็นไรหรอกครับที่นี่
นี่นะครับผมก็จะไม่ด่านะผมพูดเล่นนะกูด่าไปเดิมไปเหี้ยเก็บกดนะไม่เล่นนานนะครับ ฮัลโหลฮัลโหลครับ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  นี่ครับไอ้พวกคนที่มีแบบความรักกันในนี่นะครับ แป๊บนึงนะกูหาเรื่องก่อนนะพี่หาเรื่องก่อนนะคุยนะพวกมีความรักกันนะผมไม่ชอบเลยนะความรักพ่อแม่ลูกนะ คือเราต้องชนตกทะเลเลยนะนี่ชนตกทะเลคนไม่ตกวะ เดี๋ยว
ไม่ได้เบียว
ชนตกทะเลนะชนอีกชนไอ้โล้นอีกนะชนไอ้โล้นอีกนะ <laughs> ชนให้หมดชนให้หมดอีอ่ะ ชนอีกนะแบบนี้นะครับ ชนอีกไม่มีแม่มึงอ่ะคุยกุย กำคุยนะครับเนี่ยด่ากูนะครับแต่ไม่กูแพงนะครับ
ตัวแฟตก่อนนะมันอยู่ปะ
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับฮัลโหลครับ
นั่นไงกูว่าแล้วเชียวตัวแซฟเมื่อไหร่กูตายทุกทีเด็ก
ฮัลโหลครับผมมีอะไรให้พี่ครับพี่เอาไหมผมเป็นโดเรมอนพี่
อะไรคะพี่ว่า
อยากได้แล้วผมมีกระเป๋าสี่มิตินะพี่อยากได้อะไร
คุณโดเรมอน อะไรนะพี่เสียงโคตรเบา
ฮัลโหลมึงอยากได้อะไรพี่ได้ยินไหม
อยากได้อะไรอยากได้อยากได้อยากได้เงินครับ
อยากได้เงินเหรอคุยเอามามึงเอางี้นะพี่อยากได้เงินใช่ไหมพี่ขึ้นมา ผมพาไปเอานะมันมีกล่องปริศนาอยู่ข้างหลังผม
ไม่เป็นไรค่ะพี่ไม่เอาก็ได้
ก็พี่โอ้พี่ไม่ไปเอาเงินเหรอ1,500นะพี่ เฮ้ยดูมันชนกันนู้นมันชนกันตรงนู้นคลิปเดียวเร็วๆนะไม่ตัดนะลงเร็วๆนะครับอัดเสร็จลงเลยนะครับ เหรอ ฮัลโหลพ่อมึงเป็นทหารจริงไหม มึงเป็นทหารจริงไหม
เฮ้ยคุยไมก้าน
ฮะ ไอสัตว์มึงตามระเบียบพักเนื้อเนี่ยเจอผู้กองน่ะแล้ว เอ้ยชนหาพ่อมึงอ่ะ ไอ้เฮียมึงไม่ทำความเคารพผู้พันวะวันพ่อเว้ยมึงไม่รักพ่อวะมานั่งเล่นเกมน่ะ
คุยไมก้าน
โอ้ยคอยมีแต่คนด่ากูไม่กล้านี่เฮียไม่กูข้านตรงไหนวะ เฮีย ฮัลโหลครับฮัลโหลครับฮัลโหลครับวันพ่อมีใครรักพ่อไหมครับวันพ่อมีใครรักพ่อไหมครับ วันพ่อมีใครรักพ่อไหม วันพ่อมีใครรักพ่อไหมไม่มีใครรักพ่อหรอพวกมึงอ่ะ ไอ้เฮียไม่มีใครรักพ่อเลยพวกที่นี่เราคุณนี่อ่ะ ไปถามพวกที่นี่ดีกว่า ฮัลโหลครับวันพ่อเองรักพ่อโอ้โหไอ้เฮีย ฮัลโหลวันพ่อเองรักพ่อไหมเนี่ย ฮัลโหลลูกวันพ่อเองรักพ่อไหม มึงรักพ่อไหมตัวเล็ก
ไม่รักครับ
เออไม่รักก็มึงเป็นลูกไม่มีพ่อไอ้ควย
เอา
อ๋อเหรอพวกมึงรักพ่อปะเนี่ยวันพ่อเนี่ยรักพ่อปะเนี่ย
พี่
รักพ่อรักพ่อมันปะเนี่ยรักพ่อมันปะเนี่ยได้ยินพ่อมึงได้ยินไหม
ได้ยินไหมพี่
โอ้โหเสียงอยู่ในโอ่งจัดไอ้เหี้ยแล้วบอกไมค์กูกากนะไอ้เหี้ยครับก็ลงเนื่องในวันพ่อนะครับคือแบบไม่มีอะไรจะเล่นแล้วนะครับผมก็แบบมีแต่พวกเบียวนะครับเหมือนไอ้พวกตัวร้ายนะครับพวกเบียวนะดูมันเล่นไอ้เหี้ยอะไรกันเนี่ยดูนะ
อะไรนะครับ
นะครับก็คือแบบมันมาเปิดหมวกหาเงินนะผม โอ้โหล้อแม่มึงไอ้อ้วน นะครับก็ มีเพียงแค่นี้เด็กๆก็เจอกันนะครับผม Star Shop ก็แจก point นะครับเนื่องในวันพ่อนะครับผมไปเอาได้นะครับผม point นะครับเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ให้นะครับผมเจอกันเด็กๆ